สวัสดีค่ะ ร้านสัญญาการยางปากทางฮ่องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ วันนี้มียางเปอร์เซ็นต์นะคะ มาใหม่นะคะ มีหลายเบอร์ให้เลือกเลยนะคะ อยู่ในโกดังจะเป็นยางเปอร์เซ็นต์ขอบสิบเจ็ดนะคะ ขอบสิบเจ็ดขอบสิบแปดขอบสิบเก้าแล้วก็ขอบยี่สิบนะคะ อยู่ในนี้นะคะ นี่ถ้าเป็นเก๋งนะคะ เป็นเก๋งขอบสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกนะคะ จะอยู่ที่หน้าร้านนะคะ แต่ในโกดังนี่จะมีขอบสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนะคะ ใช้เบอร์ไหนนะคะ สามารถสอบถามได้นะคะ แอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ สอบถามรูปภาพพร้อมราคาได้เลยนะคะ นี่ขอบสิบเจ็ดนะคะ จะมีเริ่มเป็นอ่าสองศูนย์ห้า สี่ห้า สิบเจ็ดนะคะ นี่ถ้าเป็นเกรด A สวยๆนะคะ Bridgestone ปียี่สิบเอ็ดนะคะ ราคาชุด สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ พร้อมติดตั้งใส่ถ่วงฟรีนะคะ นี่ชุด สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ ก็มีนะคะ สองศูนย์ห้า สี่ห้า สิบเจ็ดนะคะ สองหนึ่งห้า สี่ห้า สิบเจ็ดนะคะ นี่เกรด A สวยๆนะคะ ปียี่สิบนะคะ ชุด สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ นี่ นี่ หรือจะเป็นเส้นละแปดร้อยบาทก็มีนะคะ นี่ สองศูนย์ห้าสี่ห้าสิบเจ็ด สองหนึ่งห้าสี่ห้าสิบเจ็ด สองสองห้าสี่ห้าสิบเจ็ดนะคะ นี่ ตรงนี้จะเป็นสองหนึ่งห้าห้าห้าสิบเจ็ดนะคะ ชุด สามพันห้าร้อย นะคะ สี่พันห้าร้อย ตามเกรดนะคะ นี่ สามพันห้าร้อย นะคะ ดอกหนาๆนะคะ ใช้เบอร์ไหนนะคะ สอบถามได้เลยนะคะ นี่ สองหนึ่งห้าห้าห้าสิบเจ็ดนะคะ นี่ นี่ สองสามห้าสี่ห้าสิบเจ็ดนะคะ สองสี่ห้าสี่ห้าสิบเจ็ดนะคะ สองศูนย์ห้าห้าห้าสิบเจ็ดนะคะ นี่ ทางนี้จะเป็นสองสองห้าห้าสิบสิบเจ็ดนะคะ นี่ สองหนึ่งห้าห้าสิบสิบเจ็ดนะคะ นี่จะเป็นยางชุดนะคะ หรือยางเศษนะคะ นี่ทางร้านมีให้เลือกนะคะ นี่ ราคาเริ่มต้นเส้นละแปดร้อยบาทนะคะ ถ้าเป็นชุดสวยๆก็ชุด สามพันห้าร้อย สี่พันห้าร้อย นะคะ ตามเกรดนะคะ นี่ นี่ ขอบสิบเจ็ดของเรานะคะ ใช้เบอร์ไหนนะคะ สอบถามได้เลยนะคะ นี่ นี่ นี่จะเป็นขอบสิบเจ็ดนะคะ สองศูนย์ห้าสี่ห้าสิบเจ็ด สองหนึ่งห้าสี่ห้าสิบเจ็ด สองสองห้าสี่ห้าสิบเจ็ด สองหนึ่งห้า ห้าห้าสิบเจ็ดนะคะ สองสองห้าห้าสิบสิบเจ็ดนะคะ สองหนึ่งห้าห้าสิบสิบเจ็ดนะคะ นี่ สองศูนย์ห้าห้าห้าสิบเจ็ด นี่เดี๋ยวจะ นี่ สองสี่ห้าสี่ห้าสิบเจ็ด สองสามห้าสี่ห้าสิบเจ็ดนะคะ นี่ถ้าเป็นขอบสิบเจ็ดนะคะ มีหลายเบอร์เลย สองสามห้าห้าห้าสิบเจ็ดก็มีนะคะ สองสองห้าห้าห้าสิบเจ็ดก็มีนะคะ นี่ ราคาเริ่มเส้นละแปดร้อยนะคะ สองหนึ่งห้าหกสิบสิบเจ็ดนะคะ สองหนึ่งห้าหกสิบสิบเจ็ดนะคะ นี่ แล้วก็จะเป็นสองสองห้าหกห้า สิบเจ็ดนะคะ สองสองห้าหกห้าสิบเจ็ดนะคะ สวยๆนะคะ ชุด สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ เป็นยาง ดันลอปปี ยี่สิบสอง นะคะ สวยมากๆเลย สองสามห้าหกห้าสิบเจ็ดนะคะ แล้วก็จะมีเป็น ยางใหญ่นะคะ ยางกระบะนะคะ ก็จะเป็น สองสี่ห้าหกห้าสิบเจ็ดนะคะ สองสี่ห้าหกห้าสิบเจ็ด หรือจะเป็น สองหกห้าหกห้าสิบเจ็ดนะคะ เฮ้ แม่ถ่ายวิดีโออยู่ลูก นี่ แป๊บนึงค่ะ สวยๆเลยนะคะ เส้นละแปดร้อย เส้นละ หนึ่งพัน นะคะ ถ้าเป็นชุดเกรด เอ ก็ชุด สามพันห้าร้อย สี่พันห้าร้อย นะคะ ตามเกรดนะคะ แอดไลน์ ไอ ดี นะคะ ศูนย์เก้าเก้า สามห้าสี่ สี่สี่หกแปด นะคะ สอบถามรูปภาพพร้อมราคาเพิ่มเติมได้เลยนะคะ นี่ นี่จะอยู่ในโกดังนะคะ โกดังยางเปอร์เซ็นต์นะคะ อืม นี่ นี่ เดี๋ยวคลิปนี้จะให้ดูขอบสิบเจ็ดก่อนนะคะ นี่ขอบสิบเจ็ดนะคะ ถ้าเป็น สองหกห้าหกห้าสิบเจ็ด นะคะ เป็นมิชลินนะคะ เกรด เอ สวยๆนะคะ นี่สวยมากๆเลยนะคะ ชุด หกพันเก้าร้อย บาทนะคะ พร้อมติดตั้งใส่ถ่วงฟรีนะคะ นี่สวยมากๆเลยนะคะ เป็นยางปียี่สิบนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ นี่ แล้วก็ชุดนี้นะคะเป็นเกรด A นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ดันหลอบสองหกห้าหกห้าสิบเจ็ดนะคะ ดอกหนาๆนะคะ น้องๆยางใหม่เลยชุดนี้ นี่ ปียี่สิบสองนะคะ ดอกหนาๆนะคะ นี่ชุด แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ พร้อมติดตั้งนะคะ นี่สวยมากๆเลยนะคะ ดอกเต็มๆเลยนะคะ นี่ นี่จะเป็นขอบสิบเจ็ดของเรานะคะ นี่ขอบสิบเจ็ดเก๋งกระบะนะคะ ใช้เบอร์ไหนสอบถามได้เลยนะคะ นี่ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นขอบสิบแปดนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้จบไปที่ขอบสิบเจ็ดก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปค่ะ สวัสดีค่ะ